ยังอยู่หน้าร้านแม่ปูติ่มซำนะครับร้าน อาหารจุดพักรถวังกุ้ง จุดตรวจรถโดยสารสาธารณะ เขาเขียนไว้อะ รถติดครับรถติดวันนี้วันที่2นี่ร้านลาบเป็ดเมืองนนท์ คุ้นๆเนี่ยร้านนี้ คุ้นๆโอ้โหรถติดหนักเลย เลยกองบิน7มาครับตรงนี้ คุ้นๆร้านนี้ คนละร้านหรือเปล่าไม่รู้
รถเริ่มติดแล้วค่ะ
รถติดเยอะนะครับว่าน่าจะทำ ตอนที่เขาซ่อมถนน แต่ถ้าถนนโล่งๆถนนแบบ ก็ไม่ซ่อมถนนไม่ติดแล้วทั้งสองเลนอยู่ รถคันนั้นมันตัดเข้าในอะนะ ตัดเข้าในแล้วรถติด จ่อหัวเข้าในอะเปลี่ยนเลนก็ต้องเปลี่ยนเลน มันน่าจะเป็นจุด ที่ยูเทิร์นน่ะ ตรงนี้ สถานีตำรวจทางหลวง กองกำกับการภาค2จังหวัดสุราษฎร์ธานีครับจุดตรงนี้นะครับนี่ครับป้อมยามอยู่นี่ครับป้อมยาม จุดตรวจกรมทางหลวง รถติดครับรถติด คนเริ่มเข้ากรุงเทพนะ จริงๆวันนี้อะไรอ่ะ รถติดบานตะไทยเลยครับพี่น้อง ขาเข้ากรุงเทพครับเลยสนามบินกองบิน7มา นิดเดียวครับ เลยสนามบินเลยกองบิน7คนเที่ยว2 วันเองนะผมไปเที่ยว3กลับ30 31วันที่1วันที่2นี่กลับแล้ว ใช่ไหม ดูอะไรอ่ะ ดูอะไรนั่งดูทุกอย่างที่ขวางหน้า
อืม
เพลงครับเพลงครับลิขสิทธิ์ครับเพลง รถติดแล้วครับพี่น้อง นี่ไงมันใช้เลนเดียวไง บอกแล้วว่าเขาก่อสร้างไง ตรงนี้ชื่อว่าโอ้โหเนี่ยปันยางปันปุ๋ยเขาเปิดไหมนั่นน่ะ เสียดายจัง
เปิดอยู่ไหม
ไม่ได้อยู่ข้างๆซื้อถุงไปใส่นั่นไง อย่า มาจ่ายเงินเกือบ20,000 กว่าบาทแล้ว ปกติ เหลือเลนเดียวครับเหลือเลนเดียวก็ทำ ผมจะโดนชอบตะโดนนะเลยเป็นอย่างนี้ รถวิ่งช่องเดียวทางเดียว ถึงแล้วรัตนาร้านขนมไทย สำนักงาน ก่อสร้างที่1ทางหลวง สถานีมะพร้าวน้องดูแหวนนั่นสถานีมะพร้าว
เอ๊ะเขาก็เปิดกันแล้วนะ
เราอยู่ในเลนนั้นนะเมื่อกี้ นะ ติด ทำถนนฝั่งนู้น เสร็จแล้วรถฝั่งนู้นมาวิ่งฝั่งนี้กลายเป็นถนนรถสวน ให้ดีไปถึงดินตรงนั้นไม่ได้เลยนะช่วยเลย นะเนาะ
อืม
ถ้าเกิดดินตรงนั้นไม่ได้เผื่อว่าคุยกดเอาไปแล้วอะไรนะเห็นก็เอาถุงไปปัก
อืมไปดูก่อนว่า ก็ต้องไปดูอย่าเพิ่งลงมือทำอะไรก่อนตอนนี้ต้องไปถามเขาก่อน
ไม่ ไอ้โต๊ะเตอะมันทำอยู่แล้ว
นั่นแหละ
มันต้องมาหาที่ไปสักอย่าง เพราะต้นไม้มันทำอยู่แล้ว ต้นไม้ ต้นไม้จะบาน บ่ที่สุดกลาน ต้นไม้บานหัวใจ เอิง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 เอ้ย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 